อยโป้
สวัสดีครับผมชูสิทธิ์ไอผมผลสิทธิ์ได้นะครับ
อ่าโปรศิษย์ไทยแลนด์
ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
สวัสดีครับ
ซ้อมอยู่ที่
ใครใครมวยสิทธิ์ได้นะครับ
ที่เชียงใหม่
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมให้โปรบ้าง
มีครับมีคาตินทีมียิกโซไกทองคำแล้วก็ตั้งชีวิตด้วยครับ
อืม อ่าก็เพื่อนักมวยในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
โปรอายุ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยร้อยหกแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
หกสิบครับ
มวยสไตล์
มวยเดิมครับ
อ่าวันนี้โปรมาเจอกับศิลาชัย
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งเลยครับ
และได้ดูยังศิลาชัยมวยแบบไหน
ได้ครับ
มวยสไตล์
ไม่ไม่ใหญ่นี่ไม่ใช้
อืม
แต่ คลิปไม่มี
อ่าวันนี้มาเจอเขาโปรวางเกมยังไงดี
รอบอลกว่าดีก่อนครับ
อ่าก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์ไปแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าล่าสุดโปรต่อยไปที่
ราชดำเนินปีนี้ครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับใคร
ยกเป็ดเป็ดบุรีครับ
เป็นไงบ้าง
ไปคะแนนครับ
ออกพ่ายแพ้คะแนน
เราชนะคะแนนชนะคะแนน
เวท ชนะคะแนนไปเนาะ
ชนะคะแนนใช่
เวทเท่าไหร่เวทเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเก้า
ครับผม
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเอ็ดเลย
ร้อย
ใหญ่ไหม คิดว่า
ไม่คิดว่าใช่ครับ
สบายสบาย อ่าร้อยยี่สิบเอ็ดเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ร้อยร้อยยี่สิบสองพอดีแล้ว
อ๋อพอดีเลยมาสบายๆเลย
ครับผม
ร่างกายเป็นไงตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม อ่าไฟต์นี้คุมมากี่กิโล
อืม
ประมาณ
อืมโลห้ากิโล
ห้ากิโลต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละ หลัก
ปิโตชนะสองสองทีแล้ว
มาถ้ารวมหมดเลยมวยไทยที่ต่อยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว ประมาณ
สิบเอ็ด
สิบแปดไฟต์
อ่า
โปรคนประเทศ
สเปนครับ
สเปนฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
Ok. Bueno, muchas gracias a todos los chicos de España que están ayudando. Y eso วันนี้ฝากเชียร์ คนด้วยครับ
วันนี้
ชมทรูยี่สิบสี่กุดแรกเลยครับโอเคครับ
อ่า พอชนะฝากนะ
ครับผม
วันนี้เปิดหัวคู่แรกเลย
ใช่ครับ
อ่าขอให้โปรโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ มาเลยครับ